สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับหมอลำทำเกษตร นำสาระดีๆ มาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าคือหลังจ้า มามื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าครัวจ้า เฮ็ดอาหารเช้ากินกัน เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารที่ว่านี่เป็นข้าวผัดจ้า ข้าวผัดหญ้าหวาน เหมาะสำหรับพี่น้องผู้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าพี่น้องพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์และก็วัตถุดิบเลยจ้า วัตถุดิบเราก็สิมีไข่ไก่ น้ำมันพืช กระเทียม ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ต้นหอม มะเขือเทศ หรือสิเป็นแครอทก็ได้ ตั้งกระทะขึ้นค่ะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย เจียวกระเทียมให้หอม ทุบไข่ไก่ลง ผัดใส่กันแล้วก็ตามด้วยข้าวสวย ตกแต่งด้วยแครอท หรือสิเป็นมะเขือเทศก็ได้ ใส่ผงปรุงรส ปรุงลงไป พอได้ที่แล้ว ก็ใส่พระเอกของเราก็คือหญ้าหวาน ผัดรวมลงไปให้หอมเลยจ้า ชิมเบิ่งรสชาติ ว่ารสชาติเป็นที่น่าพอใจหรือยัง รอไว้แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็มาตักใส่จาน จัดแต่งให้สวยงาม เพื่อสิเสิร์ฟเป็นอาหารเช้า หรือบางคนสิทานคู่กับน้ำชากาแฟก็ได้ แล้วแต่ความมัก แล้วแต่ความถนัดของพี่ของน้องค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูประจำศูนย์เฮาเองค่ะ ข้าวผัดเม็ดบัว ข้าวผัดหญ้าหวาน เฮาสิเฮ็ดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากทั่วประเทศ ศูนย์ของเฮาตั้งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นศูนย์ที่ได้รับการประเมินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน รับรางวัลอันดับหนึ่งระดับประเทศ ปี พ.ศ. 2564 รับคณะศึกษาดูงานจากทั่วประเทศ พี่น้องผู้ที่สนใจอยากมาศึกษาเรียนรู้กับเฮา ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 735 3839 ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชม ไว้โอกาสหน้า คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปัน ขอให้พี่น้องเฮากินอิ่มนอนอุ่น ทุนมีหนี้เบิด โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า